สวัสดีครับอยู่กับผมช่องบ่าววิออนนะครับวันนี้ จะพามา ซ่อมออดถอยครับวันนี้ ออดถอยเทรลเลอร์เราพังครับ นี่ ไม่ดังครับ ของเก่าญี่ปุ่นไม่ดังครับ ต้อง ถอดออกมาซ่อมครับ ไม่รู้ว่าจะดังไหม เพราะว่าใส่ไม่ได้ไม่นานครับใส่ได้ประมาณ สองอาทิตย์ครับ มันดังๆติดๆดับๆน่ะ ไม่รู้ว่าเป็นอะไรเนาะเดี๋ยวเรามาถอดดูครับ เดี๋ยวกุญแจกัน เดี๋ยวเราชมนะครับ ครับก็นี่ถอดมาแล้วครับ หน้าตาก็จะเป็นประมาณนี้ครับ มันไม่ดังครับสงสัยมันขาดหรือเปล่าไม่รู้ครับนี่ เป็นดอกกันน้ำนะครับ เดี๋ยวเราจะแกะซ่อมดูครับ เดี๋ยวเรามาลองเปลี่ยนดอกดูนะ เผื่อเป็นที่ดอกครับ ว่าจะดังไหม เดี๋ยวพันสายไฟก่อน หลายคนบอกว่าดอกมันเสียเร็วครับผมก็เลย คิดว่าเป็นที่ดอกไหม ซื้อดอกมาเปลี่ยนใหม่เลยครับ นี่ดอกใหม่ ดอกใหม่ใหญ่กว่าเดิมนี่ดอกเก่า เดี๋ยวไหมล่ะ เดี๋ยวแกะกันครับ นี่หรือเปล่าครับคิดว่าดอกหลุดหรือเปล่าครับ เดี๋ยวผมจะลองไปเหยียบเบรกดูนะครับ
สีน้ำเงินแล้วมันอยู่ไหนอ่ะ
ไม่ดังครับ น่าจะขาดจริงๆครับเดี๋ยวลองถอดดู เสียเร็วหรือว่า เพิ่งใช้ได้ประมาณ2 อาทิตย์เองครับยังไม่ได้ใช้งานอะไรเลย พังใช่แล้ว เดี๋ยวจะลองไปเหยียบเบรกดูนะครับ
左へ曲がります。ご注意ください。左へ曲がります。ご注意ください。左へ曲がります。ご注意ください。
ดังครับ FC ครับ ดังแรงกว่าเดิมครับ ก็ เดี๋ยว ผมจะลองต่อสายดูนะครับต่อสายแล้วก็ห้อยไปก่อน เดี๋ยวลองต่อสายก่อนครับ ครับก็ ใส่ออดถอยเสร็จแล้วครับตอนนี้ เก็บงาน เก็บสายแล้วครับนี่ออดถอยของเรา เปลี่ยนดอกใหม่นะครับเนาะดอกมันดอกที่มาของเดิมญี่ปุ่นมันขาดไงก็เลยใส่ดอกใหม่ครับทีนี้ก็ ไล่เก็บสายเปลี่ยนดอกใหม่เอาลองเหยียบเบรกสิ นี่ครับ
左へ曲がります。ご注意ください。左へ曲がります。ご注意ください。
นี่ครับผมเอาดอกกันน้ำนะครับ
左へ曲がります。ご注意ください。左へ曲がります。ご注意ください。
ดังแรงไหมครับ FC ครับ
左へ曲がります。ご注意ください。左へ曲がります。ご注意ください。
เพราะว่า
左へ曲がります。
ดอกเดิมมันไม่ดังแรงครับ
ご注意ください。
ทำไปทำมาขาดอีก
左へ曲がります。
ก็เลย
ご注意ください。
จำเป็นต้อง ใส่ดอกใหญ่ครับนี่6 นิ้วครับกันน้ำครับ6 นิ้วเป็นดอกของ เครื่องเสียงบ้านเราเนี่ยครับเราก็ ต่อจากนี่ครับ ต่อจาก ชุดเดิมมันเนาะชุดเดิมมันก็เดินสายไปครับเดินสาย มาเข้าแล้วก็สายรัดครับไม่มีอะไรมากมายครับไม่ต้องมีตู้มีอะไรครับเพราะว่า เป็นดอกเสียงกลางหน้ารถอยู่แล้วครับก็ เสียงก็จะประมาณนี้นะ FC นะ สำหรับใครที่ยังไม่เคยทำก็เอาไปทำกันได้ครับแต่สำหรับใครที่เคยทำมาก่อนแล้วก็แล้วไปครับเพราะว่าผมเพิ่งทำเหมือนกัน <laughs> เอา ก็ถือว่าใช้ได้นะครับถือว่าใช้ได้เพราะว่า อันที่จริงของเดิมมาน่ะมันผมคิดว่ามันไม่น่าจะทนนะเพราะว่ามันเล็กอะ พอผมใช้ไปใช้มาขาดจริงๆครับดอกขาด ก็เลย จัดไปเลยนี่ ก็มี FC คนหนึ่งครับแนะนำผมมาเนาะผมก็เลย จัดตามครับใช้ได้จริงๆครับ ก็ยังไงอะ มันทำไม่ยากครับเพราะว่ามันไม่มีตู้ เราห้อยไว้ตรงไหนก็ได้วางได้เลยไม่ต้อง ซีเรียสก็ถ้ามันหล่นก็ให้มันหายไปเลย ดอกละ200ครับอันนี้ไม่แพงครับส่วนตัวนั้นก็ผมซื้อมา 1,000 บาทครับ ปลอดถอยซื้อมา 1,000 บาทก็ใช้งานได้เลยครับใช้งานได้เลยประมาณ2 อาทิตย์ครับขาด <laughs> นี่จัดใหม่ ก็เดี๋ยวรอชมว่า มันจะใช้ได้นานอีกแค่ไหนครับเพราะว่า อันนี้เราเพิ่งลองครับแต่เห็น FC บอกว่าใช้ได้เป็นปีครับ12 ลองเรา บางคนเขาก็เอามาใส่ไว้ตรงนี้ครับ ใส่ไว้ตรงนี้มันก็จะไม่ค่อยมีฝุ่นเนาะแต่ผมว่ามันไม่ค่อยได้ยินเสียงครับ แต่เอาแต่เบรกดูข้างหน้ามันก็จะดังไหม
左へ曲がります。ご注意ください。左へ曲がります。ご注意ください。
นี่ก็จะดังประมาณนี้แหละครับ12ล้อก็จอดครับ จอดยาว หลายอาทิตย์แล้วแหละก็ ใครมีงานมีการก็ เรียกใช้บริการได้ครับ ทีมงานป่าเราเจริญทรัพย์เนาะ พร้อมบริการทุกระดับประทับใจครับ รถก็พร้อมครับพร้อมวิ่งงานตลอดครับมีงาน ขนย้ายเครื่องจักรอะไรก็สอบถามเข้ามาได้ครับราคากันเอง แน่นอน ใครที่ว่าวิ่งถูกวิ่งตัดราคามาครับเดี๋ยวผมจัดให้ครับตัดถูกกว่านั้นนี่ครับ ผมชอบพวกที่ ชอบตัดราคาวิ่งครับเพราะว่ามี คนตัดราคาผมวิ่งหลายงานครับแต่ผมไม่อยากพูดครับเพราะว่า เขาวิ่งได้เนาะแต่เราวิ่งไม่ได้เราก็ต้องยอมรับครับ ไม่เป็นไร วิ่งไม่ได้เราก็จอดครับ แต่ตอนนี้ ใครตัดผมต่อหน้าต่อตานี่ผมจะตัดคืนเลยครับ บอกไว้ก่อนเลย เอา สำหรับคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตาม ให้บ่าวไว้ก่อนด้วยนะครับสวัสดีครับ